รู้ธรรม Podcast ยิ่งคุณรู้ธรรมมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้ทางพ้นทุกข์มากเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ อี พี สอง ของการเจาะลึกอานาปานสติ ใน อี พี แรก เราได้พูดถึงอานาปานสติในส่วนของกายานุปัสสนาไปแล้ว นั่นคือการตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ ซึ่งเป็นหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในการเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย หรือเวทนานุปัสสนากันค่ะ ก่อนที่เราจะก้าวไปสู่เวทนานุปัสสนา ซึ่งเป็นการตามเห็นเวทนาโดยตรง สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก่อนคือ ความสัมพันธ์ระหว่างกายานุปัสสนา และเวทนานุปัสสนาในกระบวนการเจริญสติปัฏฐานค่ะ ผู้ปฏิบัติสามารถเริ่มพิจารณาจากสติปัฏฐานใดก่อนก็ได้ ตามอินทรีย์และอัธยาศัยของแต่ละบุคคล อย่างไรก็ตาม การที่การเจริญอานาปานสติเพื่อให้สติปัฏฐานทั้งสี่บริบูรณ์ มีลำดับเช่นนี้ก็ไม่ได้เป็นไปโดยไร้เหตุผลค่ะ หากพิจารณาดีๆ จะพบว่าการฝึกอานาปานสติจนถึงระดับที่กายสังขารสงบระงับ จะช่วยให้ปีติเกิดได้ง่ายขึ้น และเมื่อปีติเกิดขึ้น ก็เป็นปีติที่เกิดเมื่อการปรุงแต่งกายสงบระงับแล้ว ย่อมทำให้การพิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลายกระจ่างชัดขึ้น ดังนั้น แม้ว่าจะสามารถเริ่มจากเวทนานุปัสสนาได้โดยตรง แต่ในทางปฏิบัติเพื่อเจริญอานาปานสติให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ หากจิตยังไม่สงบพอ การตามเห็นเวทนาอาจเต็มไปด้วยความสับสน ไม่ชัดเจน เวทนาที่เกิดขึ้นอาจถูกครอบงำด้วยความฟุ้งซ่าน ความไม่แน่ใจ หรือแม้แต่ความไม่เที่ยงและการแปลเปลี่ยนอย่างรวดเร็วของสภาพจิตในขณะนั้น ปิติที่เกิดและใช้พิจารณานั้น ก็อาจจะไม่ใช่ปิติที่เกิดจากสมาธิ หากแต่เป็นปิติที่เกิดจากความเพลิดเพลินในอารมณ์ภายนอก ซึ่งไม่เอื้อต่อการเห็นเวทนาอย่างเป็นกลาง การทำให้กายสังขารสงบระงับลงก่อน ย่อมช่วยให้จิตมีความละเอียดขึ้น เกิดปิติอันเนื่องด้วยสมาธิ ซึ่งจะเป็นฐานสำคัญให้สามารถตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายได้อย่างลึกซึ้ง และเที่ยงตรงตามความเป็นจริงค่ะ แม้การเริ่มต้นจากสติปัฏฐานใดก่อนจะเป็นไปได้ แต่การพัฒนาอินทรีย์ตามลำดับ โดยเริ่มจากการทำให้กายสังขารสงบก่อน แล้วจึงค่อยไปสู่การตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย ย่อมทำให้การปฏิบัติมีประสิทธิภาพและมั่นคงมากขึ้น ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าอินทรีย์ของแต่ละคนต่างกันนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาเรื่องเวทนานุปัสสนา หรือการตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายกันค่ะ ในพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกขุทั้งหลาย สมัยใด ภิกขุย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกพระสูตรนี้แสดงให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างปีติและลมหายใจในการเจริญอานาปานสติ ปีติในที่นี้ไม่ใช่ความตื่นเต้นหรือความดีใจที่เกิดขึ้นทั่วไป แต่เป็นสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเมื่อจิตเริ่มสงบ แอดมินจะเปรียบเทียบง่ายๆให้ฟังนะคะ เหมือนตอนที่อากาศร้อนจัดแล้วได้กระโดดลงน้ำที่เย็นสบาย ปีติที่เกิดเมื่อจิตเริ่มสงบจะเปรียบเหมือนความรู้สึกแรกที่หลุดออกจากความร้อนมาได้ แล้วมาพบกับน้ำที่สดชื่น แต่หากกรณีที่จิตไม่สงบแล้วพยายามปรุงแต่งให้เกิดปิติมันจะเหมือนการเดินตากแดดอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนจัด แล้วเอาน้ำในขันน้อยๆมาราดตัว มันก็จะเย็นสดชื่นแค่เสี้ยวเดียว แวบเดียว แล้วก็กลับไปร้อนใหม่ ต่อให้เอาน้ำราดตัวซ้ำๆยังไง ก็ไม่เท่ากับกระโดดลงไปในน้ำที่เย็นสดชื่นค่ะ เมื่อตามเห็นลมหายใจเข้า และลมหายใจออกด้วยสติที่ต่อเนื่อง ปิติย่อมปรากฏขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาหรือพยายามปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้น แต่เป็นผลของจิตที่เริ่มสงบ ความอิ่มเอิบ และเบิกบานที่เกิดขึ้นนี้ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจิตกำลังดำเนินไปสู่ความละเอียดขึ้นค่ะ ในพระสูตรพระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงการฝึกหัดศึกษา ปิติปฏิสังเวที หมายถึงการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติทั้งในการหายใจเข้าและการหายใจออก การรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิตินี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่รู้ว่ามีปิติเกิดขึ้นมาแล้วปล่อยไปโดยไม่สนใจอีกเพียงเท่านั้น แต่หมายถึงการระลึกรู้ปิติในทุกขณะที่ลมหายใจดำเนินไป ทั้งลมหายใจเข้าและลมหายใจออก โดยมีสติประคองอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งจิตสงบขึ้น ละเอียดขึ้น และเปลี่ยนผ่านจากปิติไปเป็นสุขค่ะ ในจุดนี้เราควรเข้าใจว่าปิติเป็นเพียงสภาวะหนึ่งในกระบวนการสมาธิ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของการปฏิบัติ เมื่อปิติเกิดขึ้นแล้ว หากสติไม่เข้มแข็งพอ อาจเกิดความยินดี พอใจ จนเผลอไปยึดติด หรือเกิดความตื่นเต้นจนจิตไม่สงบ ดังนั้นจึงต้องมีสติรู้เท่าทันปิติ และปล่อยให้มันดำเนินไปตามธรรมชาติ โดยไม่เข้าไปบังคับหรือผลักไส เมื่อปิติได้รับการประคับประคองด้วยสติอย่างต่อเนื่อง เวทนาที่กำลังตามเห็นจะค่อยๆเปลี่ยนผ่านจากปิติไปสู่สุข ซึ่งเป็นภาวะจิตที่ละเอียดและสงบกว่า ปิติเปรียบได้กับเกลียวคลื่นที่ซัดสาด ชุ่มชื่นและเติมเต็ม แต่สุขเปรียบเสมือนสายน้ำที่นิ่งสนิท เย็นเยือกและผ่อนคลาย ไม่หวือหวา ไม่กระเพื่อมแรง แต่กลับลึกซึ้งและมั่นคงกว่า อย่างที่แอดมินได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้าที่ว่า ปีติที่เกิดเมื่อจิตเริ่มสงบ จะเปรียบเหมือนความรู้สึกแรกที่หลุดออกจากความร้อนมาได้ แล้วมาพบกับน้ำที่เย็นสดชื่น สุขในที่นี้จะเปรียบเหมือนการได้นอนแช่อยู่ในน้ำนั้นอย่างสบายใจ นิ่งสงบและผ่อนคลาย ในคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกกันต่อในเรื่องการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขในอานาปานสติส่วนเวทนานุปัสสนา และอย่าลืมว่าการศึกษาใดๆ ให้นำกาลามสูตรมาใช้เพื่อตรวจสอบความจริงได้ด้วยตนเองเสมอ สำหรับวันนี้แอดมินฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ